มีของบางชิ้นที่ไม่ได้เป็นเพียงวัตถุ แต่เป็นประวัติศาสตร์ที่ยังมีชีวิตอยู่ และนาฬิกาพกทองคำเรือนนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้น isidor strauss นักธุรกิจชาวอเมริกัน ผู้เป็นหนึ่งในเจ้าของห้างสรรพสินค้า Macy's ขึ้นเรือไททานิกพร้อมภรรยาไอดา ในคืนที่เรือชนภูเขาน้ำแข็งปี หนึ่งเก้าหนึ่งสอง ไอดาได้รับโอกาสให้ลงเรือชูชีพ แต่ไอดาปฏิเสธ เธอบอกว่า เราอยู่ด้วยกันมา สี่สิบเอ็ด ปี ฉันจะไม่ทิ้งคุณไว้เพียงลำพัง ทั้งคู่เลือกอยู่บนดาดฟ้าด้วยกันจนวินาทีสุดท้าย เรื่องราวนี้กลายเป็นหนึ่งในตำนานความรักที่ซาบซึ้งที่สุดของไททานิก หลายวันหลังเหตุการณ์ ร่างของสเตราส์ถูกพบ และในกระเป๋าของเขามีนาฬิกาพกทองคำ สิบแปด กะรัตหยุดนิ่งอยู่ที่เวลาตีสองยี่สิบนาที เวลาที่เรือไททานิกจมลงอย่างสมบูรณ์ นาฬิกาเรือนนี้เชื่อกันว่าเป็นของขวัญจากไอดาในวันเกิดครบรอบ สี่สิบสาม ปีของเขา ผ่านมือคนในครอบครัวมาหลายรุ่น ก่อนจะถูกนำออกประมูลในอังกฤษ และสร้างสถิติใหม่ในฐานะโบราณวัตถุจากไททานิกที่แพงที่สุดเท่าที่เคยมีมา ราคาสุดท้าย หนึ่งจุดเจ็ดแปด ล้านปอนด์ หรือราวกว่า เจ็ดสิบ ล้านบาท ผู้จัดประมูลบอกว่า ทุกสิ่งที่มาจากไททานิกไม่ได้เป็นแค่ของ แต่เป็นเรื่องราวของฉากชีวิตหนึ่งที่ไม่มีวันหายไป นาฬิกาหยุดเดินไปนานแล้ว แต่เรื่องราวของคู่รักสเตราส์ยังคงเดินต่อในความทรงจำของผู้คนทั่วโลก ทุกครั้งที่โบราณวัตถุหนึ่งชิ้นถูกค้นพบหรือส่งต่อ เรื่องราวของผู้คนบนเรือลำนั้น ก็เหมือนได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง Ariya Journal เรื่องจริงจากรอบโลกที่คุณอาจไม่เคยรู้ เล่าเรื่องให้ง่ายเหมือนฟังเพื่อนชวนคุย กดติดตามเพื่อฟังเรื่องเล่าชวนคิดทุกสัปดาห์